เฮ้ยเดี๋ยวหนูไปช่วย
เนี่ยเนี่ยเอาที่พื้นอ่ะ ครับผมในป่า งูจับไปแล้วระวังกล้อง เห็นหัวหัวเลย
งูตัวใหญ่ปะ
อ้าววิ่งไปไหนแล้ว
บ้านใครเนี่ยบ้านใคร
บ้านแม่
อ๋อกินไก่ด้วยเหรอ
ไก่เขา มันเลยวิ่งมา
อ๋อ
เขาไล่มันมา
อ๋อเขาไล่มันมาจะไปกินไก่ข้างบ้าน
เออ
พวดมานี่เลย
อ๋อมันจะไปกินไก่ลุงกี่ตัวตอนนั้นน่ะงูเห็นกี่ตัวเห็นงูกี่ตัว
อ๋องูมันอยู่นี่ตัวเดียว
อ๋อ
แล้วตัวเงินตัวทองวิ่งมาเจอมันพอดี
อ๋อ
ก็เลยเจอมัน
ตกลงมีตัวเงินตัวทองแล้วก็งูสองตัว
ฟ้าพาน้องลูกแต่
แต่แต่ที่ลุงไล่มาเป็นงูหรือว่าอะไร
ตัวเงินตัวทอง
อ๋อหมด โอ้ย ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย วางนะวางนะ
ไอ้ก็ไปเอากาแฟ ใหญ่ดิ
โอ้มันกินไก่เรียบร้อยแล้วมั้งเนี่ย ฮะ
อ้วนบึกเลยเนาะ
กินแล้วมั้งเนี่ยเรียบร้อยแล้วมั้งเนี่ย
ขอไปฉายไปฉายพาเลย
ไปฉายเก็บไว้หน่อย
ใช่ไหม
เขาเอาไปเลี้ยง เขาเอาไปเลี้ยง
ค่อยคลายดิแก
คลายแกปล่อยเชือกปล่อยมา
ปล่อยปล่อย
เออ
ใส่ด้วยกันกับงูนี่มัน
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย
โอ้อันตราย
งูมันจะกัดเอาดิ
งูอันตรายไม่เห็นแล้วไม่กล้าปล่อยหรอก
กว่ามันจะเลี้ยงตัวได้เนาะ
มันจะโตได้มันก็ซ่อนตัวอยู่ดีนะพวกนี้
คือคือตรงนี้เมื่อก่อน อุ้ยตัวใหญ่ด้วย
จะพอหรือเปล่า
ลองไว้สบายลองสบาย
สอบผ่านไปก็ละทางเอาไปโยนไทย ไอ้เคมันจะสู้กัน ตัวเท่ากันเลย